ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ครับมื้อนี้แอดจะโทรหาคุณพ่อช่างคมนะครับ เพราะว่า ลาวพัฒนานะครับของคุณพ่อนะครับ เขาเก้าซีตรงๆเลยพี่น้อง เอฟ ซี ช่างคมนะครับเนาะ ครับมื้อนี้หลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ก็จะสรุปให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าอาจารย์ได้เรียกเขาเนาะที่แอด ตามให้พี่น้องเฮานะครับ ครับของช่างคมนะครับ เข้าที่ เก้าสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าที่เก้าสี่ตรงๆนะครับ เพราะว่า ผลหวยลาวพัฒนาออกนะครับ เก้าหกเก้า สี่เก้าแปดนะครับ เข้าที่เก้าสี่ ครับช่างคมนะครับ ครับเพิ่นให้วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตัวประกบก็มีสาม สี่ ห้า เอาสุดปังเลยพี่น้อง ครับวันนี้แอดก็จะต่อสายนะครับหาคุณพ่อช่างคมเลยนะครับเนาะ บ่รู้ว่าเราสิรับสายบ่รู้จังไดนะครับเพราะว่าปกติแล้วเราเฮ็ด หวยลาวแล้ว เราก็ ยังพันนี่นอนเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะต่อสาย หาพ่อช่างคม เอาตรวจการบ้านก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่คือเลขลับวงในนะครับของ ฝั่งลาวนะครับเนาะ ครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทร์นะครับตรวจการบ้านก่อนจังค่อยสิโทรหาช่างคมนะครับ มาแน่นอนนะครับ ครับเลขวิ่งนะครับเพิ่นให้วิ่งสองกับสี่นะครับพี่น้องสี่วิ่งที่สองกับสี่นะครับ ตัวประกบก็มีแปดกับเก้านะครับ โอ้ยเขาคักเขาเนี่ยพี่น้องสี่ก็ถือว่าเขาเนาะ สี่เก้าพี่น้องเขาก็ต้องไปกลับอยู่แล้วนะครับ มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเขา สมใจครับพี่น้องยูซี่ ครับส่วนของแอดนะครับ <coughs> ก็ชนกันนะครับตัวเลขมารอบนี้ก็มีความมั่นใจหลายเนาะครับเนาะ ของแอดนะครับกับฟันที่ สี่ตัวเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะฟันสี่รูดสี่นะครับ ครับตัวเน้นตัวจอของแอดสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับพี่น้องซี่ เข้าตัวกลับนะครับพี่น้อง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ เอาก็จะต่อสายหาคุณพ่อช่างคมเลยเนาะครับเนาะ ครับเพราะว่า ของช่างคมนะครับเข้าตัวตรงเลยนะครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี มาตามต่อกันเลยนะครับเนาะ ลาวพัฒนางวดประจำวัน จันทร์นะครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
นอนหรอบ่นอนใกล้สินอนหรอบ่
บ่ครับเบิ่งมวยอยู่
โอ้ บ่สร้างความเบิ่งมวยเฮ็ดเฮ็ดเรียกเล่าแล้วไป
เฮ็ดแล้วเหรอครับ
โอ้ยพอดีเลยพ่อ <laughs> เอฟ ซี พ่อนี่ตอบมาเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับ เอาเป็นมื้อวันจันทร์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเอาวันจันทร์เลยเพราะว่า มื้อนี้ก็วันศุกร์ที่สิบสาม สิบสี่วันเสาร์สิบห้าวันอาทิตย์สิบหกเอามันออกพร้อมกันกับรัฐบาลไทยติพ่อ
ครับผม
วันที่สิบหกธันวาคม สอง ห้าหก เจ็ดเอา บาทนี้
รุ่นรุ่นรุ่นสองรายการ
ครับรุ่นสองรายการพ่อ <laughs> ลาวพัฒนา ครับพ่อช่างคม ครับถ้า เอฟ ซี เพิ่นฝากค่าน้ำชากาแฟมาเดี๋ยวสิไปฮอดไปถึงเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับ
ได้อัดสดบ่
อัดสดพ่อ
ครับเดี๋ยวผมเอาเสียงโทรทัศน์ลง
ครับครับพ่อลงก็ดีพ่ออยากชัดเจนอยู่เสียง
ครับผม
ครับ
โอ้ผมจอตัวเดียวเลขเก้าสี่มื้อนี่
โบ้ยคันมันผมไปซ้ำโค้งสุดท้ายอีกเนาะพ่อเนาะ
ผมมันมันหกตัวหนึ่งเนี่ย
แม่นแม่นแม่น แม่นพ่อ
ว่าผมจอเก้าสามตัวเดียว
ครับ
ผมมักลักเก้านะ
นี่ หลักเก่าไม่ดีเนาะพ่อตรงๆเลยเนาะ
ครับผมตรงสองงวดแล้วเด้นี่
โอ้ยสองงวดแล้วบ่
ครับเก้าสามก็ตรงตรง
ว่าฝันเห็นอันเลข อันพอสร้างคมจังไดเลขเล่ากับเขาครับผมเลยโทรนำซะนี่มื้อ
ครับเห็นนิดๆไปไหมผมก็เลยบ่โทรยากงาน
โทร โอ้ยครับอันผมก็อันยากงานหลายอย่างอยู่พ่อ
ครับผม
เอาพ่อเฮ็ดแล้วไป
แล้วเหรอครับ
ครับเอาเลย
ครับ
ครับ
วิ่งเก้ากับศูนย์ตัวเก่า
เก้ากับศูนย์ตัวเก่า
ครับผม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี มาเก้ากับศูนย์ ครับตัวประกบ
ไอ้ สี่ห้าหก
สี่ห้าหกเอ้ามันสิมาแบบเก่าจิพ่อ
มันเป็นคำนวณเนี่ยครับมันก็ต้องไปตาม
ครับครับแม่นพ่อเลขเล่านี่
ครับ
สี่ห้าหกครับพี่น้องเอา
ครับผมจับคู่กับเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก
โอ้ เดี๋ยวเด้อพ่อ
ครับผม
เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าหกครับ
ครับผม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์หกเอา
ครับ สามตัวก็มีสองเก้าหก
สองเก้าหก
ครับกับหนึ่งศูนย์ห้า
เลขฝันตัวเก่าบ่พ่อ
ครับผมตัวเก่า
สองเก้าหกกับหนึ่งศูนย์ห้าอันบ่
ครับเลขฝันกับศูนย์เจ็ดสี่
ครับครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เลขฝันกับตัวตัวเก่าตัวเดิมเนาะ
ครับ
ศูนย์เจ็ดสี่เนาะ
ครับผม ไอ้เน้นหลักศูนย์เด้อครับ ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่
โอ้งวดนี้เน้นศูนย์บ่พ่อ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมวงกลมก่อน
ครับ
พอสร้างคมโชคหมันบ่
ผมผมหมานอยู่แล้วผม
โอ้ยแม่น พอสร้างคมนี่
เออ
บ่ได้เล่นเลขผู้ใดเอาแต่เลขเจ้าของก็พอแล้ว
ครับผมผมก็เอาแต่ของตัวเอง
ครับมีความมั่นใจในตัวเจ้าของอยู่แล้วเนาะ
ครับ ไอ้ สามตัวคือสองเก้าหกเด้อครับตัวเด่น
โอ้ตัวเน้นสองเก้าหกบ่ครับ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมวงกลมให้กันพ่อ
ครับผม
เอานี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขสามตัวของคุณพ่อ ครับให้มากคือเก่า
ครับ ทางผู้มากนะครับ
ครับ เอาเน้นๆเลขวิ่งตัวใดพ่อ
หลักศูนย์ไหมครับ
หลักศูนย์
ครับผม
เอาสร้างคม เน้นหลักศูนย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
เน้นที่หลักศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ครับเน้นศูนย์กับร่องเก้ามันก็
ครับ
มันก็ซ้ำเน้นซ้ำๆกันหรอกผมเรียก
แม่นพ่อเอาเอาไว้ยังสี่ละจังค่อยบ่ไล่
ผม ว่ามัก ซื่อๆนะ
ครับพ่อ
ครับผม
เอาพักผ่อนซะเด้อพ่อครับ
ครับผม
ครับถ้าพี่น้อง
รัฐบาลไทยผมก็จอสามเก้าเด้
<coughs> รัฐบาลไทยพ่อเดี๋ยวผมสิสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่
ครับผมจอสามเก้า
ครับเพราะว่าของคุณพ่อก็ผมก็มาแล้วตามมาแล้ว
ครับ
ครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าโชคถ้าหมานเด้อครับเด้อครับอย่าลืมนะครับค่าน้ำชากาแฟของคุณพ่อ ช่างคมนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับอาจารย์นักคำนวณเขตภาคอีสานจังหวัดอุดรนะครับ บ่มีไผเก่ง เกินช่างคมไปได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่าถ้า เซียนนาดีนี่ก็ยังมั่นใจในตัวของคุณพ่อเพิ่นนะครับเพิ่นคำนวณนี่ หวยรัฐบาลไทยรัฐบาลลาวนี่ ลดยากนะครับพี่น้อง ครับทั้งปีนะครับจะมีซับวางกันเป็นบางงวดบาง นี่แต่ว่ากะผู้ใดตามกะมาคือเก่านะครับพี่น้องเอาขอบคุณขอบคุณนะพ่อ
ครับผม
เอาให้นอนหลับฝันดีพ่อ
ครับผมผิดถูกผมก็ให้ทุกงวด
ครับครับขอบคุณหลายพ่อ
ครับผมถูกกับแป้งนะ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอครับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ วิ่งเก้ากับศูนย์นะครับ <coughs> ครับเพียงแต่ขยับแต้มขึ้นมา ของรอบที่แล้วลัก มันเป็นลักสามน้ำเนาะครับเนาะรอบนี้เป็นลักสี่ ขยับขึ้นมาเป็นสี่ห้าหก งวดที่แล้วเป็นสามสี่ห้านะครับมาที่เก้าสี่นะครับพี่น้อง เอางวดนี้ก็ยังมาคือเก้านะครับ <coughs> พอช่างคมเน้นให้ก็คือศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ ครับส่วนเลขสามตัวนะครับพอช่างคม สองเก้าหกอย่าลืมนะครับพี่น้องชี่ แถวนี้ก็อันตรายคือกันนะครับเลขพอช่างคมถือว่าเก่งถูกคูนะครับเนาะ เอาให้โชคโชคมันมันนอนหลับฝันดีครับค่ำคืนนี้ก็ พี่น้องเฮาก็หวังว่าคงจะโชคมันกันหลายอยู่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ